สวัสดีครับ สบายดี ฮัลโหล everyone มาพบกับผมอีกแล้ว ช่องจอนนี่บายเกินครับ ทุกคน เมื่อคืนนี้ร้องไห้ <laughs> เมื่อคืนนี้ผมดูรายการ รายการที่เด็กเข้าไปประกวดร้องเพลงเนาะ รายการแบบนานแล้วหลายปีแล้วครับ แต่ผมอยู่เมืองนอกไม่เคยได้ดูไง กดเลื่อนไปดู ไปเห็นเด็กน้องอะไร น้องเก๋ไก่หรืออะไรนะ ที่เขาไปประกวดร้องเพลง แล้วก็ตามหาแม่เขา ไม่ได้เจอแม่เขาสามปี คิดถึงแม่เขา แล้วทางรายการเขาก็เอาแม่ไปตามหาแม่น้องเขา แล้วก็ แล้วก็พามาเซอร์ไพรส์เนาะ โอ้โห น้ำตาแตกทุกคน <laughs> ผมร้องไห้เลยสงสารน้องเขาเนาะ นั่งแบบร้องตาแดงแล้วก็คิด เฮ้ย ปีใหม่อย่าเพิ่งโทรมานะ กำลังร้องไห้อยู่เลย <laughs> โอ้ ฮาดิ โอเค พอกับร้องไห้แล้วทุกคน เดี๋ยววันนี้ วันนี้ปีใหม่จะมาแล้วครับ เดี๋ยวผมก็ต้องตอนบ่ายๆก็ต้องไปรับปีใหม่ที่สุวรรณภูมิเนาะ แต่ว่า เดี๋ยวผมจะไปจะออกไปหาซื้อไดร์เป่าผมให้ปีใหม่ทุกคน เพราะว่าปีใหม่มาอยู่ไทยเนี่ย พอสระผมทีไรผมก็เห็นนั่งอยู่หน้าพัดลมเป็นชั่วโมงอะ กว่าผมจะแห้งเนาะ เดี๋ยววันนี้ไปหาซื้อไดร์เป่าผมให้ปีใหม่ แต่ว่าก็เคยพา เคยพาเขาไปดูแล้วแหละครั้งหนึ่ง แต่ปีใหม่จะเป็นคนที่ไม่อยากใช้เงินโดยไม่จำเป็นไง พอไปเห็นราคาปุ๊บ ยังไม่ซื้อหรอกพี่ เอาไว้ก่อน <laughs> ไม่เป็นไร มันก็ไม่ได้แพงมากหรอกครับ ไป ทุกคนเดี๋ยววันนี้ไปดูกัน โห อากาศแบบ ฝนน่าจะตกแล้วเนาะ เดี๋ยวให้ดูอากาศครับ เปิดคลิปอยู่ลานจอดรถที่พักเหมือนเดิมครับทุกคน เดี๋ยวก็ได้ย้ายเข้าไปในบ้านแล้วครับ ไฟกำลังจะมา น้ำกำลังจะมาเนาะ ไม่น่าจะเปียกนะครับ เปียกก็ไม่เป็นไรครับ ไม่อยากขี่รถยนต์เนาะ ขี่รถมอไซค์มันคล่องกว่าครับ เหมือนกับโน้ตอุดมว่า สะดวกแบบนี้ ไป ไปหาดูไดร์เป่าผมกันถึงร้านแล้วทุกคน บานเลย ไดร์เป่าผม เดี๋ยวเลือกกัน เดี๋ยวพี่เขาจะเปิดให้ดูเลย ว่าอันไหน <laughs> อ๋อ อันนี้ ลองดูอันนี้เนาะ
อันนี้มี
ได้แล้วครับทุกคน ไดร์เป่าผม ผม ไม่อยากซื้ออันแพงมากเนาะเอาแบบปานกลาง ถ้าไม่งั้นเดี๋ยว ปีใหม่ว่าซื้อมาทำไมแพงจัง อันนี้หนึ่งพันห้าสิบบาทครับทุกคน ซื้อมาจากร้าน วันเพนบิวตี้เนาะอยู่บ้านฉาง โหแบบ ร้านเขาของเยอะจัดอะอะไรที่เกี่ยวกับ beauty เนาะ ไปทุกคน ได้แล้ว เดี๋ยวไว้ให้ปีใหม่ตอนไปรับปีใหม่เนาะ เอาล่ะทุกคน ตัดภาพมาอีกทีหนึ่งก็ได้เวลาไปรับผู้สาวปีใหม่เนาะที่สุวรรณภูมิ ก็ตอนนี้ก็บ่ายสามแล้ว เดี๋ยว กว่าจะไปถึงก็น่าจะไล่เลี่ยกับตอนปีใหม่มาถึงเนาะ เดี๋ยวก็เติมน้ำมันแล้วก็ขึ้นทางด่วนแล้วก็ยิงยาวเลยครับ ไม่ไกลมากเท่าไหร่ ป่ะ เจอกันสุวรรณภูมิ ทุกคน ขึ้นทางด่วนมาแล้วก็ พลาดไม่ได้เนาะกับจุดพักรถที่เก่าที่เดิม <coughs> เมื่อกี้คุยกับปีใหม่แล้วครับ ปีใหม่ก็กำลังขึ้นเครื่องอยู่เหมือนกัน ขึ้นไปนั่งบนเครื่องละ สี่สิบห้านาทีปีใหม่ถึงสุวรรณภูมิเนาะผมก็ประมาณ ประมาณครึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีถึงสุวรรณภูมิเหมือนกัน ก่อนจะไปหาที่จอดรถอะไรเนาะ แต่ตอนนี้ผมเติมพลังก่อน โอ้โห นี่ คน ข้าวหลาม ข้าวหลาม ทองม้วนสด แล้วก็มีสังขยา เผือก ไม่กินไม่น่าจะกินหมดหรอกครับ แต่เดี๋ยวลองชิมอย่างละนิด <laughs> มาทุกคน ทองม้วนสดครับ อืม หอมมะพร้าว อืม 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 ลองสังขยา อืม อืม ไม่ค่อยเท่าไหร่ทุกคนไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ก็ได้อยู่ ทองม้วนอ่าทองม้วนสด ทองม้วนสดสังขยา แล้วก็ข้าวหลาม สามอย่างที่ผมซื้อมา ข้าวหลามชนะ อืม โอเคทุกคนไป เดี๋ยวไปลุยต่อครับสุวรรณภูมิ ถึงสุวรรณภูมิเรียบร้อยทุกคน ลานจอดรถสุวรรณภูมิเนาะแต่วันนี้เหมือนถูกหวยเลยโชคดีจัด ปกติไม่มีที่จอดนะวันนี้ผมได้ที่จอด ปกติต้องจอดแบบข้างหน้าเขาแล้วก็ ไม่ดึงเบรกมือเนาะ ให้เขาดุลรถเราออกได้ถ้าคนอื่นจะออกแบบจอดซ้อนกันวันนี้โชคดีครับทุกคนปีใหม่กำลังจะลงจากเครื่องป่ะแต่เดินเข้าไปข้างในครับ <laughs> ทุกคนผมมาสุวรรณภูมิแล้วใจสั่นเนาะ ใจวิววิว แต่ไม่ได้เดินทางไปไหนนะแต่ใจวิววิว เหมือนกับ ทุกครั้งที่มานี่ต้องกลับไปทำงานเลย <laughs> ตอนนี้มาก็เลยใจวิววิว ป่ะเดี๋ยวเดินไปตามหาปีใหม่ เจอตัวแล้วทุกคน <laughs>
สวัสดี สวัสดีค่ะ
เหนื่อยไหม
พี่เหนื่อยปะ
ก็เป็นไงตาแดง
ไม่รู้ว่า
ไม่ต้องร้องไห้ พี่อยู่นี่
ไม่ได้ร้อง ไม่ได้ร้อง
<laughs> โหสนามบินคือใหญ่ทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นลิฟต์ดีกว่าเอ้ยขึ้นบันไดดีกว่า
พี่มาถึงกี่โมงพี่มาถึงตั้งแต่กี่โมงคะ
พี่มาถึงตั้งแต่ สี่สิบห้านาทีที่แล้ว นั่งรออยู่ในรถ มากระเป๋ามาพี่ถือให้
หนักเด้อ
โหคนมาทั้งบ้านต่างลางเลยมั้งเนี่ยทุกคน ไปเดี๋ยว พาปีใหม่ ไป ไปอ่า ไปลานจอดรถครับ น้องๆเอาแท็กซี่ไหมที่
หืม
ไปส่งได้แท็กซี่ส่วนตัว
จะนั่งรถเมล์มีรถเมล์ไหมคะ
ราคาเป็นกันเอง
เท่าไหร่คะ
สามหมื่นห้า
หนู
สุวรรณภูมิบะสุวรรณภูมิระยองสามหมื่นห้า
หนูนั่งวินเอาก็ได้ค่ะพี่ พี่ออกพี่ออกจากระยองกี่โมงคะ
โอ้โหเก่งนะเนี่ยมาคนเดียวได้ สอนให้มันนานทำไมตาแดงเขาให้นั่งบนปีกเครื่องบินเหรอ
มันไม่รู้มันแสบตาค่ะ
อ๋อ สวยเหมือนเดิมไหมนะ
หืม
สวยเหมือนเดิมไหมนะ เฮ้ย ทุกคน แต่ผมให้ดูอะไร ผมเห็นแล้วแหละ เดี๋ยวผมซูมให้ดู ทุกคน ดูมอเตอร์ไซค์ดิ ตรงลานจอดมอเตอร์ไซค์ เป็นร้อยอ่ะ ฝนตกปะ ไปไปรถ วนลงครับทุกคนวนลงวนลง เวียนหัวยัง
เวียนนะคะ
<laughs> สงสารปีใหม่เนาะเมารถ เมาเครื่องบินหรือเปล่า
เมาทุกอย่าง
ไปทุกคน เราจ่ายตังค่าจอดรถแล้วก็ยิงยาวเลยเรา
กี่บาทคะ
ยังไม่รู้ ทุกคน หลับตลอดทาง ตอนนี้ มาแวะร้านลาบเนาะ ซื้อลาบกับหมูย่าง น้ำตกไปกินเนาะหิวแห้ง
อันนี้ของปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่ไม่อยากกิน ข้าวเหนียวปีใหม่อยากกินมาม่า
มาม่ารสต้มยำกุ้ง
เหนื่อยไหม
นิดนึงพี่เหนื่อยไหมขับรถ
ไม่เหนื่อย เป็นยังไงถามความรู้สึก
นั่งเครื่องเหรอคะ
เดิน เดินทางคนเดียวเป็นยังไง
ก็ไม่ยากนะคะ ไม่ได้ยาก
ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้น
มีหนุ่มขอเบอร์โทรศัพท์ไหมนั่งข้างหนุ่ม
ไม่มีค่ะมีแต่ไปขอเขา
<laughs> เยี่ยม ไหนเบอร์มาดิเอาเบอร์มาดิพี่จะโทรไปมารับไปด้วยมาเอาไปด้วยนะ
พูดเล่นพูดเล่น
เอาเบอร์เข้าไปอะ
เขาบอกว่าไม่เอาไม่เอาจะเอาไปไหนก็ไป
ปีใหม่รู้เปล่า ทุกคน คนอื่นนะ คนอื่นเขาเขาไปรับแฟนเขาหรือว่าครอบครัวเขาอยู่ที่สนามบินเขาถือดอกไม้หรือว่าลูกโป่งหรือว่าอะไรเนาะ ผม ผมจะ ผมให้ผมให้ไดร์เป่าผมปีใหม่
เอ้
นี่พี่ซื้อมาฝาก
ยพี่ โอ้ขอบคุณค่ะเฮ้ยทำไมมันแพงจังอ่ะ
เห็น นั่นไงทุกคนผมว่าแล้วว่าปีใหม่ต้องว่าแพง ปกติเห็น กว่าจะ
กว่าจะเป่า
โอ้โหนั่งอยู่หน้าพัดลมแต่เขาบอกว่าถ้าจะให้ดีใช่ป่ะเปิดไม่ต้องร้อนมากแล้วก็เป่าพัดลมไปด้วยแล้วก็เอานี้เป่าไปด้วย
ตากพัดลม ขอบคุณค่ะ ปีใหม่ตั้ง
ชอบปะดีแกะดูแกะดูดิแกะโชว์หน่อยโอ้โห
ชอบสิชอบ ชอบมากมาก โอ้โห
ก็ตอนแรกว่าจะให้ตรงนู้นแต่ปีใหม่หลับตลอดทางเลยก็
ทำไม อ้าวเหรอคะ
ปีใหม่เหนื่อยแล้วทุกคน นี่
โอ้โห อย่างของดีเลยอ่ะ
จังใดจังใด
อืม
เป่าให้ผมหลุดเป็นกรรม
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวปีใหม่จะเอาไปเป่าผมสระผมจะได้แห้งไวๆเนาะ
โอเคทุกคน <laughs> คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากครับ ไปรับสาวปีใหม่เนาะ ตอนนี้ก็ถึงก็ถึงบ้านแล้วอีกสองนาที กลับไปก็กินข้าวแล้วก็สลบ <laughs> ก็ไม่ได้ไกลมากอะแต่มันก็ ก็เหนื่อยอยู่นะขับรถ
อือฮึ
ปีใหม่มารถทุกคนขับเปิดกระจก เปิดกระจกตลอดทางเลย หูอื้อหมดแล้วเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรสงสารสงสารคนเมารถ
พี่เหนื่อยไหม
ทุกคนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตอนตอนปีใหม่มาอยู่ไทยใช่ไหมแล้วกลับไปลาว
ค่ะ
เฮ้ยปีใหม่บอกพี่ทำไมประเทศลาวมันมืดจังมันไม่มีไฟเลย เมื่อกี้นี้ขึ้นทางด่วนมาเฮ้ย ทำไมมันสว่างจังประเทศไทย
ใช่ประเทศไทยสว่างมาก
ก็ ก็ปีใหม่มาจากบ้านต่างหลาก
บ้านฉันมันมืดใช่ไหมล่ะ
โอเคครับทุกคน ขอตัวพักผ่อนก่อนเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย